อ่ะสวัสดี สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้ก่อนจะน้ำจะขึ้นเราไป ลากหมึกแล้วก็ตกปลากันดูครับวันนี้เหยื่อหมึกสด ดูกันว่าจะได้ตัวกันบ้างหรือเปล่า
Wow.
นี่ครับลงน้ำกันแล้วครับผม เดี๋ยวไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปกันเลย เต้วเต้วเต้ว ไปครับ ก็
เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยววันนี้
ไม่ไม่เยี่ยมเยี่ยม
ผมจะใช้ Siamspoon นะครับผม สองจุดสองตัวโปรดเหมือนกันครับนีโม่สีนี้ก็เด็ดครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า Yes! จับไม้ครับ <laughs> นี่ครับผมลากไปเลยแบบนี้เลย เห็นไหม ลากแบบนี้เลยครับผมมีตัวไล่จับแน่นอนอยู่น้ำ <laughs> นี่ครับเหยื่อสด มาแล้วเหยื่อสด <laughs> มาครับ เก่าไว้นี่อีกแล้วอ่ะ ร้อยร้อยกับร้อยไม่ได้แล้ววันนี้ ต่อกันต่อครับ นี่ได้วะตึ๊ดตึ๊ดอ่าโดน เอ้ยมาแล้วครับ Siamspoon นีโม่ลากเอานี่กินเลดอ่ะ อืมอย่าหันมาทางนี้ลูกนี่ครับ ลากกับเรือเฉยๆก็ยังโดนครับผมไปเลยไปเลยอัดไปเลยงั้นเลยมัน นี่ครับ ก็ใสสวยอยู่ครับผมในวันที่หมึกหาตัวยากก็ได้นีโม่ตัวนี้ครับผมอุ่นใจไว้ใจได้ เรียบร้อย ไปครับผม แต้มที่หนึ่งมาแล้ว โอ้ยมาอีกแล้วครับอีกแต้มนึงครับผมติดติดเลยเออยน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 หม้อตีนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้อีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยรอบนี้ใสสวยครับ นี่ครับ ผมบอกแล้วผมไม่ได้โกหกมันจริงๆ Siamspoon สองจุดสอง แต่ยนยนเลยนะ โอเค ได้ได้ได้ ถึงถึง จัดไปจัดไป เนี่ย มันเลยมันเลยปล่อยมันไหลมานี่ก็เลยเดี๋ยว มันมันดีตัวเด้อเอาลาวเอาลาวไอ้ลุยเอานี่ จัดไปนู้นเลยจัดไปนู้นเลย เฮ้ย เอาเร็ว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  เอาเร็วครับลงเป็นโดนอู้นู่นลูกปลานู่นเห็นไหม นู่นลูกปลามันป้าอยู่ แสดงว่ามึกตามฟุ้งนี่มาไหนเลยปลาไปเลย อือแต้มสามครับตามมาติดๆครับไอ้ยาเกือบไปเกือบไปนี่ครับ จุก